บทบาทภารกิจของครูอาสาสมัคร กศน. ภารกิจที่ 1 การจัดการเรียนการสอนผู้ไม่รู้หนังสือ ตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานงบประมาณกำหนด ภาคเรียนละ 35 คน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีจำนวน 35 คน จัดการเรียนการสอนณบ้านแม่ห้าง หมู่ 4 ตำบลนาแก อำเภองาว จังหวัดลำปาง ภารกิจที่ 2 ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน 1. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรจักสาน 40 ชั่วโมง สถานที่จัดบ้านอ้อนเหนือ หมู่ 3 ตำบลบ้านอ้อน 2. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ Reskill Upskill จำนวน 10 ตำบล ซึ่งมีหลักสูตรอยู่จำนวน 3 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรอาหารหวานเพื่อสุขภาพ หลักสูตรเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ หลักสูตรการปลูกพืชสมุนไพรพื้นบ้านฟ้าทะลายโจร 3. โครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยงานฤดูหนาวของดีนครลำปาง ประจำปี 2565 ซึ่งนำกิจกรรมเข้าร่วมดังนี้ การทำผ้าเช็ดหน้าอมยิ้ม และกิจกรรมการทำน้ำอัญชันมะนาวโซดา 4. โครงการ 1 สัปดาห์ 1 อาชีพ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ซึ่งจัดกิจกรรมทุกตำบล โดยทำกิจกรรมน้ำสลัดเพื่อสุขภาพ ภารกิจที่ 3 ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของกศน.อำเภอ 1. โครงการเสริมสร้างสมรรถนะกายจิตสมองผู้สูงอายุประจำปี 2565 ซึ่งดำเนินการจัดจำนวน 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านหวด ตำบลบ้านโป่ง ตำบลแม่ตีบ ตำบลหลวงใต้ ตำบลหลวงเหนือ 2. งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกรับสมัครนักศึกษาและประชาสัมพันธ์กับครูในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบจำนวน 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านหวด ตำบลบ้านแหง ตำบลบ้านโป่ง ตำบลหลวงใต้ ตำบลแม่ตีบ 3. การได้รับมอบหมายเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ได้แก่ โครงการจิตอาสา โครงการอาสายุวกาชาด โครงการค่ายคุณธรรม โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ภารกิจที่ 4 ผู้ตรวจการดำเนินงานกศน.ตำบลหรือแขวง นิเทศติดตามงานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการทำของที่ระลึกจากลูกปัดของกศน.ตำบลหลวงเหนือ นิเทศติดตามการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การตัดผมชายของกศน.ตำบลหลวงเหนือ นิเทศติดตามงานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพการตัดผมชายของกศน.ตำบลบ้านหวด นิเทศติดตามงานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพกิจกรรมการถักเปลจากเศษผ้าของกศน.ตำบลหลวงใต้ ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านปงคก นิเทศติดตามการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านของกศน.ตำบลบ้านโป่ง ณ ศูนย์เรียนรู้เพาะเห็ดครบวงจรตำบลบ้านโป่ง นิเทศติดตามการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการอบรมความรู้เรื่องอาหารเป็นยา กศน.ตำบลบ้านแหง นิเทศติดตามศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเห็ด ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ 4 ตำบลบ้านโป่ง ภารกิจที่ 5 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. งานบัญชี การจัดทำรายงานรับจ่ายเงิน ทะเบียนคุมเงินรายได้สถานศึกษา เงินมัดจำประกันสัญญา เงินสนับสนุนกาชาด 2. รายงานเงินรายได้สถานศึกษาส่งสำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง ทุกๆ เดือน 3. รายงานการนิเทศติดตามงานการศึกษาต่อเนื่อง 4. งานสวัสดิการการเบิกจ่ายสวัสดิการศึกษาบุตรข้าราชการลูกจ้างประจำ และงานบริการอื่นๆ 5. รายงานการเข้าร่วมประเมินสภาพปัญหายาเสพติดในระดับบ้าน ระดับหมู่บ้าน ชุมชน อบต.บ้านหวด 6. รายงานการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาอบต.บ้านแหง 7. รายงานส่งแผนการจัดกิจกรรม อาชีพระยะสั้น ชั้นเรียนวิชาชีพ ทักษะชีวิต พัฒนาสังคมชุมชน ส่งสำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง